สบายดีพี่น้องป้องปาย ลูกหลานสาวผู้ไทยมือสุคูสุคน มาพบกับข้าพเจ้าคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สาวผู้ไทยโตน้อยๆเสียงจ้อยๆเอาเสียงหวานๆมาต้อนพี่ต้อนน้องอีกคือเก่า ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเฮาสู่ซองวิถีผู้ไทย ผู้ลือเฮามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ สาวผู้ไทยตัวน้อยในเด้อพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเอ่ยสาวผู้ไทยกะสิมา เอ็ดอันกิน สู่พี่สู่น้องกินอีคือเก้าแต่ว่าเป็นเมนูบ้านๆพี่น้องเอ่ยได้ของฝากมาแต่บ้านพี่น้องเอ่ย กับปูแดงพี่น้องกับปูแดงกับหวายอีแม่ฟ้าเฮอ อีแม่ฟ้าเฮอมาแต่บ้านพี่น้องเอ่ยสาวผู้ไทยกะสิมีมาเฮ็ดเมนูป่นกระปูแดงเซอร์หวาย ซึ่งสิมีแนวเลอกระปูแดงมันเป็นตัวแนวเลอไปฮับเบิ่งฮับส้มกันเลยพี่น้องไป และนี่ก็แม่นของฝากมาแต่บ้านพี่น้องเอ่ยอีแม่ฝากมาเฮอเฮาสิมาแกะกล่องเนาะ unbox <laughs> เคิร์กมาแต่บ้าน ซึ่งนั่นก็คือกระปูแดงนั่นเองพี่น้องเอ่ย แง่ กองแกงกองแกงโอ้ย นี่ <laughs> อันนี้ก็คือย่างกระปูแดงได้กระปูแดงย่างนึงพี่น้องเอ๋ยพอดีป่นกินแรงคาบนึงพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเด้อคันแม่นแกะออกมาตอนนี้ยามันไต่ยามันหนีบมือพี่น้องเอ๋ย รู้สึกว่ามันนั่นโดได้โดเด็กอยู่ เด้อันนี้ก็มีอันหวาย ได้หวายพร้อมแม่เพิ่นใบเฮ้อเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่อันนี้ก็คือหวายซึ่งเฮาล้างแล้วเฮาก็จี้ได้เลยอันนี้นะคันแม้มันแบบเอามาเป็นโด่งค่ะนะเอามาเป็นโด่งมันกรีด คือว่าและเอาเซอร์แก๊สนี่มันก็มีเมิดโด่งมันบักยาวๆเพิ่นก็เลยใบเฮอสะดวกสบาย ขอบเจอเด้อแม่เด้อฝากมาเฮอลูกได้กินเฮ็ดแล้วสิเฮอลูกได้กินพี่น้องเอ้ย นะเฮาสิมา unbox ย่างกับปูแดงกันได้ปะนี้นะพี่น้องเอ้ย unbox แล้วก็เฮาก็สิล้างล้างกระปูก้อนและจังดังไฟแล้วก็จี้บัดนี้นะก็บ่ได้มีขั้นตอนพี่เลยยากได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดอันเมนู อ่าป่นกระปูแดงเสิร์ฟหวายนั่นเอง มาเอามาล้างก่อนบัดนี้ อย่ามันหนีบมือดิ มันมักจวดเสื้อมือเลยได้กระปูแดงนะ กับเฮานี่แล้วก็โอ้ให้เลยอันน่ะเบิ่งแน่นะตีนมันนะ กระดุกกระดุกอยู่ เสื้อแกงหน่อไม้ก็แซ่บเท่าใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดเมนู ป่นกิน เมื่อก่อนนะก็เฮ็ดโอะลูไม้เดียว มื้อนี้สิมาเฮ็ดอ้าสิไปแล้วสิไปแล้วเจ็ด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 เฮ็ดเอาเรื่องบัดนี้นะพี่น้องอ้าวอ้าวมันสิหนีบแล้วนี่เสริมมันสิหนีบมือสาวผู้ไทยแล้วแหละนี่คักบัดนี้แหน่มันมีเงินมาเงินมานะแม่แหน่ลูกบ่เฮ็ดเพ้ออย่าหนีบกันเด้อเน่ได้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> เอามาเร็วเฮาต้องเล่นปีกกามมันออกเสียพี่น้องเอ้ยถ้ามีปีกกามมันออกแล้วเจ็บตะแทะมันหนีบเฮาตะแทะเออเออเออขออนุญาตปีกกามเออเออเออจะโตเลยแล้วมันสิงับมือสาวผู้ไทยนี่นะเด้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 ตัวน้อยหนึ่งสองสามกระปูแดงนี่ก็มาแต่เมืองอาสะพรพู้นแหละพี่น้องเอ้ยแม่ฝะมาเฮ้อสี่โตแล้วสี่โตแล้วนี่ยังไต่อยู่ <laughs> เราต้องจับอันนี้มันพี่น้องเอ้ยเวลาจับกระปูแดงนะต้องได้จับกามมันไว้สองงามมันนี่แต่ละมันหนีบมือเฮาเลือดยิ้มตะแทะบางเทื่อกับพลาดคือกันได้สาวผู้ใดก็ได้ <laughs> ให้ผู้แลคันแม่นมีเยอะหักกามออกกะเฮาเอาอันตีนมันนี่นะมาเซ่อไล่พี่น้องเนี่ยเซ่อไล่นี่หนีบเฮานี่นะเพิ่นเอิ้นว่าเซ่อไล่กระปูหามันก็มีแน่นอนได้บางทีมันก็ยังหนีบอยู่เซ่อไล่กระปูนี่เราจึงเอาได้หมดปะนี่นะมีอันนี่อันนี้พักสะแง่งหน้าเพิ่นเอาเซอร์แบบมีเฮอกระปูมันตายหั้นนะก็ไม่ได้ตายได้พี่น้องเอ้ยหลายโตจะเจออันนี้เซอร์นะมีแต่โตบุงเยอะบุงเยอะหนึ่งสองสี่หกเจ็ดตัวนี้แล้วยามนี้นะกระปูแดงหลายพี่น้องเอ้ยยามห่อข้าวห่อน้ำอันนี้นะกระปูแดงหลายแกงเสิร์นลูกไม้ไหลยามนี้นะลูกไม้กระแสนกะยังมีอยู่หำมีแต่ว่าลูกไม้ไหลนะส่วนหลายลูกไม้ไหลสิหลายกว่าโอ้เป็นเด้อเลยเด้ห่อข้าวห่อน้ำพี่น้องเอ้ยกาเกมแล้วเนาะมื้อนี้เนาะอื่นก็ลงห่อข้าวสลัด เนี่ย หลายตัวจับจืด นี่จักตัว สองสี่หกแปดโอ้สิบตัว โอ้ หลายจะมุกเจอนี่สึ เอาเส้นเลย อืมมีตัวตายตัวหนึ่ง ได้อยู่แล้วเนาะมันหากระต่าย ได้อยู่ เน่ หมดแล้วพี่น้องเอ๋ยย่างนึงก็มีสิบตัวซ้ำละกินนี่ก็ได้สิบตัวนะจี แล้วก็ป่นโอ้ได้บักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย ล้างก่อนบัดนี้นะ ล้างให้มันสะอาดสะอาด เพราะว่ากระปูแดงยามนี้มันยามฝนเด้มันกะ แต่ว่าปีอะไรขี้ดินพี่น้องเอ้ย และแล้วก็ฮอดขั้นตอนการจี้กระปูแดงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่สาวอันผู้ใดกำลังจี้กระปูแดงเนาะแล้วก็มีหวายจี้หวายพร้อมแล้วก็มะพริก มะพริกเอาไว้อันเฮ็ดแจ่วเฮ็ดตำแจ่ว เอาไว้เสิร์ฟป่นกระปูนี่ละพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็คือกระปูแดง บัดเฮาอันจี้ไปจี้ไปมันสุกแล้วก็เฮ็ดแดงหอมๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอิ้นว่ากระปูแดง มีจักว่าบ้านพี่น้องก็มีบอกกระปูแล้วนี่นะพี่น้อง คันมีก็คอมเมนต์แล้วก็ เขียนลงแน่คอมเมนต์ไว้แน่ว่ามีอยู่ซิเลอแน่อันนี้นะสาวผู้ไทยเอา บ้านสาวผู้ไทยจะมีหลายอันนี้นะกระปูแดงนะ ปูแดงแม่งเขาก็ มกอะเลาะเหมาะอะหลอมบอกคุณน้อง จื่อข้ามีเมเว้ามา ตอนยังน้อยมันมักอัน แบบจี้เลยล่ะเอาเกลือเสิร์ฟแล้วก็จ้ำโอ่งมันนะพี่น้องเอ้ยแซ่บค่ะแท้ละยามนี้เนี่ยกระปูมันกำลังมั่นยามนี้นะเจ้าน้อยก็ หอดอันวิทยามนี้มันก็เอ้อจ่าวก็มีแซ่บเฮาเลยแต่ว่ายามนี้ละแซ่บกระปูแซ่บแห้งมันมันค่ะ ตำแจ่วโหมแต่แท้ได้ ป่งก่อนอันนี้กัน อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยอาหารแซ่บ ของดีมีน้อยหึงจะได้กินเท่านึงปีนี้ก็แม่น หากก็ได้กินนี่เบาะสาวผู้ไทยก็ได้ ในขณะที่รอทากระปูซุกเฮาก็มานึ่งข้าวไว้พี่น้องเอ้ยคันมีนึ่งข้าวก็ไม่ได้กินได้เพิ่มมันละซุกเนาะพอดี กระปูซุกแล้วก็ข้าวก็ซุก พริกก่อน พริกคุ ตีมันคุลง เริ่มแดงแล้วพี่น้อง เด้อันนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่ากระปูแดง ดีจี้แล้วมันก็แดงคันแม่นกระปูหน้านะมันสิจี้แล้วมันดำๆมันสิมีแดงอมค่อมแนวนี้แหละ เอกลักษณ์ของกระปูแดงก็คือแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยหอมแซ่บ มัน คันแม่นได้มือบ้านก็หลายเทื่อก็ได้แบบเป็นของฝากของต้อนแบบ คันสมมุติคนในเมืองหั้นนะเขาเจ้ามือเที่ยวมือลินหรือมือยามบ้านนะเขาเจ้าก็ได้อันนี้แหละมาต้อนมาฝากเขานะ สาวผู้ไทก็มาอยู่เมืองอยู่นามาเฮ็ดเวะก็ยังกินอันกินแบบบ้านๆเลยพี่น้องเอ้ยอันกินแบบบ้านเฮาน่ะแซ่บสุดแล้วพี่น้องเอ้ยไปอยู่ทางเลอสาวผู้ไทก็มักคือเก่า มักอาหารแบบบ้านๆบ้านนาเฮานี่นะกินแล้วมันมีความสุขคือว่า เด่นแบบบรรยากาศ บรรยากาศคืออยู่บ้านคืออยู่ไร่อยู่นา จักหน่อยก็ ลมว่อยๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เคยอยู่ฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วโอ้ยลมว่อยๆแต่แท้ได้ คือเห็นสมัยยังน้อยเนาะ ไปไร่ไปนา ยามไร่ยามนา มื้อนี้สิเฮ็ดป่นกระปูแดงแซ่บๆสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เลยยังมีทันได้กินข้าวหรือว่าผู้เลยได้อันเลิกกินล้ำกินแลงแล้วบ่พี่น้อง ผู้เลยเฮามาเบิ่งตอนแลงๆก็ได้อันกินแลงแล้วบ่คันเฮามาเบิ่งตอนเช้าก็ได้แนวปั้นเช้าแล้วบ่มาแซ่บๆนำสาวผู้ไทเด้อมากินป่นกระปูนำสาวผู้ไท สาวผู้ไทสิเฮ็ดแซ่บๆเพื่อกินรับรองสิติดเจอโอ้ย มีมีทางลืมแน่นอนคันได้กินอันป่นกระปูแดงฝีมือสาวผู้ไทนะ อันนี้โม้ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวก็สุกแล้วได้พี่น้องเอ้ยกระปูก็พอดีสุกโอ้ยสาวผู้ไทเสียนมองข้าวก็มองกระปูจำอ่องกระปูอะนะถ้าเกิด คือละแซ่บ มิมีกระเบนพี่น้องเอ้ยอย่าเว้ากันเด้ออย่าว่าคาเลาะคาลับได้ขออนุญาตบาดคำ อันนี้แหละอยู่ในมือนะ <laughs> ที่แท้มันก็มีอยู่ดอกกระเบนนะพี่น้องก็เลยว่าถ้าวันสวายนี้มันมันง่ายดีนะ ครอบครัวน้อยๆพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบเอาเอาง่ายๆนี่แหละว่ะ โอ้ผมมันฮ้อน หวายกระซุกแล้วได้พี่น้องเอ้ยกระปูแดงกระซุกแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาเฮาขั้นตอนการป่นแล้วบัดนี้นะก่อนอื่นเฮาก็ตัดหวายมันเป็นข้อได้น้อยพี่น้องเอ้ยมันจังเละไว เฮาก็ใบก็เนาะเพราะว่าหวายอันมันนั่นแบบบางอันมันก็ยังแก่อยู่นะเฮาก็ตัดเอาบ่อนอ่อนๆมันตัดเป็นข้อน้อยๆน้อยปะไว้กระปูแดงเฮาก็ต้องได้แกะกาบมันออกก่อน นี่ เอายุ่งเข้าไปยุ่ง กุ้งแกะหวายก็ ยังสามตู่อยู่ในเต่านี้มันซุกน้ำหลังเอาเฮาน้ำหลัง เอาตรงนี้แกะกาบมันออกก่อนพี่น้องเอ้ย เอาบ่ได้ตับหมดอันทางกระตู่นี่เด้ นี่อู้ยังหอนหอนอยู่ อู้หอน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 พี่น้อง โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาตัวมันเย็นก่อน แกะกาบเพื่อมันเหลือแต่อ่างมัน บอนโอ่งเฮาก็แกะบอนกาบมันแข็ง แข็งเฮาก็ยำมีได้เด้ และแล้วก็มาฮอดขั้นตอนการตำแล้วได้พี่น้องเอ้ย ซึ่งอัน ป่นกระปูแดงกะเสื้อมะคิดเนาะแล้วก็เสื้อเก๋อเสื้อเก๋อจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันมันจางเฮาจังตื้มเอามีเก๋อแล้วก็มีแป้งโน่ นี่แป้งโน่ เสื้อน้อยแซ่บน้อยเสื้อหลายก็แซ่บหลายดิสาวผู้ใดก็เสื้อซ้ำนี้แหละ ก็คือสิแซ่บอยู่แล้วก็ตำบัดนั้นก็ได้ ตำมะคิดให้มันเละก่อน ตำมะคิดเละแล้วก็เอาหวายลงพี่น้องเอาหวายแล้วก็เอากระปูลง อิงตามสะดวกเนาะคนผู้เลออยู่ป่นกระปูก่อนก็ได้ตำกระปูก่อนก็ได้แต่ว่าสาวผู้ไทยสิตำหวายก่อน เยอะหวายมันเละๆแน่ ขมคักประเทศได้พี่น้องเอ้ย สุดยอดเมนูอาหารบ้านๆอะไรนี่นะ ต้องได้ลองเด้อผู้เลยยังมีเคยอันท่านเคยได้กินนะ ลองมากินสักครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย คันแม่นนั่นมีมี่ก็ไปเยี่ยมบ้านสาวผู้ไทยก็ได้ ฮับห้องได้กินแน่นอน คันไปยามนี้ได้คันไปยามมันมีมี่ก็ไม่ได้กินแล้วพี่น้อง ยามนี้นะแซ่บ ขั้นตอนนี้ต้องแบบใส่กับลังน้อยๆนึง คือหลายไข่ย้อย หลังจากที่ตำหวายเละแล้วก็เอากระปูแดงลงไปตำเซอเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ตำให้มันเละๆพี่น้อง ผู้เลอมักคือมันมีน้ำตัวตัวในแล้วก็เฮาก็โกยน้ำเสื้อน้อยนึงแล้วก็เสื้อน้ำปลาแดะแน่จักหน่อยคือมันโนโน่ ตำแห้งหลายจังนั้นก็คกสิแตก ตำไปเรื่อยๆจนกว่ามันเละๆพู้นแหละพี่น้อง ถ้ามันมีเละจังนั้นมันแบบเอาเวลาเอากินมันกาบมันขยะขยะคอ เสิร์ฟบักบัวผักหอมแล้วก็ตำต่อพี่น้องเอ้ยตำเมื่อมันเละๆแล้วจัง สิเบิ่งแล้วก็จังเสิร์ฟปลาแดะเสิร์ฟยอดน้ำปลาแดะเสิร์ฟจักหน่อยหนึงเพิ่มมันโน่ ตำไปเรื่อยๆแหละพอมันเละพุ่นละ ตำแล้วแล้วก็ กินแล้วบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย เลิกเติบแล้วได้ดีก็ได้ อันนี้ก็คือข้าวแลงของสาวผู้ไทเนาะ และแล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือป่นกระปูแดง พี่น้องเอ้ยป่นกระปูแดงเซอร์หวายนี่ อันนี้ก็คือหน้าตาของป่นกระปูแดงเนาะพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกันผักกับกะนี่แหละเนาะกะสิมีผักซีลาวเนาะแล้วกะสิมีมะเขือ อันนี้คือมะเขือ อันนี้ก็มะแตงมะแตงอ่อนๆพี่น้องเอ้ยกับแซ่บๆมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันพี่น้องผู้เลอพี่น้องทางบ้านนะได้อะเลิกกินคันยังมีท่านได้กินก็มากินข้าวแลงนำสาวผู้ไทเด้อ เนาะก่อนสิจากคลิปนี้ไปกะสาวผู้ไทกะ ฝากพี่น้องนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อทีมงานวิถีผู้ไทเฮาเฮ็ดคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาตอนพี่ตอนน้องอีก อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้อง ว่าคลิปหน้าสาวผู้ไทสิเอาพี่เลอมาฝากมาตอนสำหรับมื้อนี้วิถีผู้ไทขอกล่าวคำว่าขอขอบเจอ ขอโตไปกินข้าวแลงก็เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย โอ้คุยกะคักพี่น้องเลยคำนี้อยู่ อืม กลับมาแต่ อือหือ